รีวิว Tesla Model Y
รถไฟฟ้าคุ้มค่าคุ้มราคามาแน่ในไทย
ปีที่แล้วออยรีวิว Tesla Model X ไปปีนี้เราอยู่กับ Tesla Model Y ค่ะ แล้วก็มีพี่จ๋ามาเป็นเพื่อนด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาช่วยกับน้องออยนะรีวิวให้ทุกคนดูค่ะ
ใช่ บอกก่อนว่าจริงๆ แล้ว Tesla เนี่ยมีรุ่นที่วางจำหน่ายตอนนี้อยู่ 4 รุ่นด้วยกันก็คือ Model S Model X Model 3 แล้วก็ Model Y ค่ะพี่จ๋า ซึ่ง Model 3 กับ Model Y เนี่ยจะมีความคล้ายกันอยู่
บาย
แต่ว่า Model Y จะขนาดใหญ่กว่านิดหน่อย เป็นขนาดกำลังดีนะคะ Compact SUV
อย่างตัวพี่เองอ่ะพี่อ่ะเป็นคนที่ชอบรถ SUV อยู่แล้วนะคะ อย่างแรกเลยคือชอบลักษณะท้ายที่มันแบบเป็นทรงเฉพาะของ SUV เนี่ยแหละ แล้วก็อีกข้อนึงคือเป็นคนที่ชอบขับรถไปเที่ยวออย คือเราเป็นผู้หญิงเนาะไปคนเดียวของก็เยอะอยู่แล้ว เพื่อนไปอีกจ้ะของเยอะเข้าไปอีกแต่คันนี้เนี่ยมันเป็น
ใช่
compact SUV มันก็เลยไม่ได้แบบใหญ่มากขนาดนั้น
ไม่ได้ใหญ่เกินไปหาที่จอดได้อยู่
สามารถใช้ได้ ใช่ขับรถในเมือง รถคันนี้ยังเป็นรถไฟฟ้าที่ตอบโจทย์อยู่ค่ะ
สำหรับคันนี้ Tesla Model Y เนี่ยมี 3 รุ่นย่อยด้วยกันค่ะ มี Long Range Performance แล้วก็ Standard Range ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Standard Range นะ มีขายเฉพาะอยู่ในฮ่องกง มาเก๊า แล้วก็จีนเท่านั้นค่ะ น่าใช้ยังไงคุ้มค่ายังไง เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวเต็มให้ดูกันค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะคะ ก็ตามสไตล์เทสลาเนาะ มินิมอล
ความเรียบหรูมินิมอลแบบ
รุ่นนี้เขามีด้วยกัน 3 สีนะคะ ก็คือเป็นสีขาว ดำ เทา
ส่วนตัวออยจะชอบสีขาวเป็นพิเศษค่ะ
วันนี้
พี่จ๋าชอบสีอะไร
จริงๆ ชอบสีขาว เพราะรถที่ใช้อยู่คือสีขาว
เราชอบเทสลาตรงที่เขาแบบเขาจะมีความซ่อนกล้องต่างๆเนี่ยเซนเซอร์อะไรเนี่ยเขาซ่อนไว้เลย เรียบไม่ยื่นออกมา แล้วแฮนด์จับเนี่ยก็เรียบไปเลย
เราชอบแฮนด์มันยังไงนะใช่คือแบบ
คนงงอ่ะให้พี่จ๋าลองพี่จ๋าลอง
จังหวะแรกนะ แต่ว่าต้องเป็นคนเป็นเปิดไงนะอย่างเงี้ย
เปิดไงเปิดไง กดเข้าไปแล้วค่อยจับ
คือมันไม่ได้ง้างนะ คือมันเด้งปึ้งออกมาเองนะ
เท่ป่ะ
เห็นเขาบอกว่าพอมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้า คือมันก็จะไม่มีเครื่องยนต์ถูกไหม
ใช่เนี่ยนี่
ปกติเนาะ มันก็จะมีกระจังนี้ใช่ไหมคะ
ความไฟฟ้า
ระบายความร้อนข้างในคราวนี้พอรถไฟฟ้าก็คือ
อันนี้ก็คือเรียบไปเลยค่ะแต่ว่าเขาจะมีรูตรงนี้เขาเรียกว่า
เรียบไปเลย
aerodynamic เขาจะช่วยรีดช่วยควบคุมลมที่ผ่านเข้ามานะ ซึ่งเทสลาเนี่ยทำได้ดีมาก ช่วยส่งทำให้รถขับขี่ได้ว่องไวมากยิ่งขึ้น แล้วก็สมดุลมากขึ้น อันนี้เป็นล้อแม็ก 19 นิ้ว
เป็นลักษณะใบพัดเนาะ อันนี้ก็ช่วยเรื่อง aerodynamic เหมือนกัน
นี่ก็คือคัน test ของเราค่ะ เป็นคันสีดำ
อ่าฮะ
เท่แบบนี้เลย
ก็เท่อยู่นะหมายถึงว่ามันก็คน่ละ
ใช
feel นะ แต่ว่าสำหรับเทากับดำ
มีสติกเกอร์สไปเดอร์ด้วย อันนี้ก็คือผู้สนับสนุนของเรานะคะ ขอบคุณสไปเดอร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ข้างหลังคือมันไม่มีท่อไอเสียอย่างแรกแล้ว สิ่งที่มันต่างจากรถยนต์
ใช่เนี่ยเรียบแบบนี้เลย แล้วคือรุ่นเนี้ยเขาแบบไม่มีตา มีอะไรแบบ ก็จะไม่มีคนรู้ว่า Model Y นอกจากจะศึกษามา
ไม่รู้รุ่น
ใช
ไม่รู้รุ่น่ อุ๊ยไปจ้า
กว้างมาก อันนี้ก็คือเบาะ5ที่นั่งนะคะ แล้วคือแบบกว้าง ข้างในกว้างแบบนอนได้อะ
เขาจะไม่ให้เป็น7ที่นั่งได้นะคะ แต่ตัวนี้ที่เรามาดูกันเป็น5ที่นั่งเนาะสมมติเป็น7ที่นั่ง
ปีน
พื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันก็อาจจะน้อยเข้ามาอีก
ดูดิบายเลยอะ
อันนี้ก็คือเป็น 6ที่นั่งแล้วนะคะ
ชิลอะ
เพราะมีน้องออยเข้าไปได้1ที่ หรือว่าออยจะไปอยู่อีกที่หนึ่งดีคะ นี่ค่ะ เอ้ยออยตรงนี้ลึก
โอ้กว้างมากคือใส่สูทเคสได้อีกใบหนึ่งแหละจุได้เยอะมาก
ลึกมาก ขา
แล้วอันเนี้ยเบาะเขาพับได้นะ แต่ว่าไม่ใช่พับปกติ มันจะมีปุ่มอยู่พี่จ๋า
ปึ๊บ
อุ้ยอัตโนมัติ
ปึ๊บ
ดูดิ
นี่
คือเวลาเราขับรถไป outing กับเพื่อนเนี่ยเรามา
อืม
camping ในรถได้เลยนะ ก็คือปูนอน
จริงเป็นรถไฟฟ้านะคะ ก็สามารถนอนเปิดเครื่องได้
เดี๋ยวออยขอเปิดกระโปรงหน้ารถก่อน ไม่ใช่เปิดแบบธรรมดา เราเปิดแบบ touch screen
มาค่ะ รออยู่ด้านหน้าแล้ว
ปึ้
นี่
งปิดแล้ว
ไม่มีเครื่องยนต์แล้วก็เลยสามารถเอาของมาเก็บตรงนี้ได้อีก
ใช่ มีด้านหลัง 2 จุด แล้วก็มีด้านหน้าอีก
อืม
1 จุดเยอะมาก ก็คือตรงนี้แบตเตอรี่ของเขาอ่ะจะค่อนข้างบาง ถ้าเกิดเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ รถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปในตลาดเนี่ยพอต้องมีแบตเตอรี่ตรงนี้มันจะหนาใช่ไหมคะ แต่ว่าของ Tesla เนี่ยเขาจะบางเป็นพิเศษ
มาเจอกัน
เนี่ยเวลาเปิดประตูปุ๊บกระจกเขาจะเลื่อนลงนิดนึง เพื่อไม่ให้เวลาเราปิดมันจะชนกันนี้ค่ะ เป็นไงบ้างพี่จ๋าห้องโดยสาร
feel แรกเลยอะอย่างแรกที่มอง <laughs> คือมองตัว
คือกระจกฮะเหมือนอยู่ใน
นะมัน
spaceship ปะ
โห
ใช่ถ้าเกิดเป็นท้องฟ้าข้างนอกอีโอจะยิ่งเต็มตา
มันเต็มบ้านมาก
แต่ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนะพี่จ๋า เพราะว่าเนี่ยเขาเคลือบมาให้แล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดแบบเมืองไทยมันร้อนกว่าติดฟิล์มเพิ่มก็ได้
เหรอ อือหืออือหือขาล่ะ happy นะ
สบายอะ
เออ
แต่คือเราอะตัวไม่สูงไง
คือมันเหลือตรงแบบ
เหลือเยอะอยู่
ช่วงหัว ต่อให้แบบเป็นผู้ชายตัวสูงกว่าเนี่ย
ใช่ เราว่า 180 ก็โอเคอยู่นะ
มันก็ยังได้อยู่อะ
ไม่น่าชน
เออ
แล้วความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเขาจะไม่มีตรงนี้
อืม ใช่ เวลาคนนั่งตรงกลาง
ก็สบายเลยใช่คนนั่งตรงกลาง
เราขอนั่งตรงกลางเราอยากรู้
ก็ยังชิลอยู่ ไม่ต้องเป็นแบบไม่ต้องเป็นเด็กก็นั่งได้
อ่า ปกตินั่งตรงกลางต้องอ้าขาอะเออ มันก็จะสบายหน่อย
สบายนอนดีกว่า
อ่า อ่ะแล้วใครขับอะคะวันนี้
เออ <laughs> เดี๋ยวออยขับก่อนแล้วสักพักเดี๋ยวให้พี่จ๋าลองขับแล้วกัน
ได้เลย
ก่อนจะขึ้นรถเราต้องปลดล็อกรถกันนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้เป็นกุญแจ เราจะใช้เป็นคีย์การ์ดนี่เท่ป่ะ
แค่การ์ดใบเดียวเปิดได้เลย
แปะแบบนี้เลย ปึ้ง
อ่า
นี่รถก็ปลดล็อกแล้ว แล้วก็ขึ้นได้เลยค่ะไปค่ะพี่จ๋า
ไป
เป็นยังไงบ้าง feeling ขึ้นมา
ดี แต่เมื่อกี้แอบไปนั่งข้างหลังมา พอนั่งปุ๊บคือแบบ โอ้โห
เรา
มันเห็นหมดเลย
พี่จ๋าเบาะของเขาเนี่ยทำจาก vegan leather
คือไม่ได้มาจากสัตว์ใช่ไหม
ไม่ได้มาจากหนังสัตว์ใช่มีอันนี้เราเอาโทรศัพท์วางได้เลยจะเป็น
ไหนคะ
wireless charging 2เครื่องได้2เครื่อง
อือหือ ช่องตรงนี้
นี่เปิดช่องตรงนี้ก็ลึกอยู่เหมือนกัน
ใช่ มันแทบจะแบบจะไปเชื่อมกับตรงนี้ละแล้วก็ข้างหลังก็มีนะ
ใส่ได้อีก
มี Type C สองอันเหมือนกัน
มาดูคอนโซลดีกว่าพี่จ๋าสวยปะ
ไม่ใช่คือ
เรียบหรูมากหน้าจอของเรายังไม่มีเลยอ่ะคือเป็นแท็บเล็ตอันเดียวใหญ่ๆแบบนี้
มันไม่มีปุ่มอะไรเหมือนแบบอย่างอื่น จริง ทุกอย่างมาอยู่ในนี้หมดแล้ว
ใช่
ปกติเนาะเวลาที่เราต้องการปรับแอร์ก็ต้องแบบต้องใช้มือจับต้องอะไรอย่างนี้หน่อย
ใช่ อันนี้คือเราเลื่อนได้เลย
เก๋
สมมติว่าเราจะซ้ายขวาอะไรขึ้นลงใช่
อยากทิศทางไหนก็เลื่อนเอา
แล้วก็จะมีโหมดหนึ่งชื่อว่า Advanced Cabin Control อันเนี้ยเวลาที่เราปล่อยรถไว้ไม่อยู่ในรถแล้วรถมันร้อนเกินไประบบเขาก็จะเปิดแอร์ให้อัตโนมัติ
อ่า อ่าไม่
มันก็ช่วยได้นะ เพราะว่าที่ไทยอ่ะมันร้อนมากจนบางทีมันทำให้รถของเราเสียหาย Dog ก็คือเราทิ้งหมาไว้ในรถได้นะคะเขาจะแบบมีอากาศถ่ายเท
อ๋อ เออเออเขียนว่าด็อกเลย
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแคมป์ก็คือเวลาเราไป
อืม
camping เนาะเราก็เปิดรถชิลๆได้อย่างที่บอกว่าด้านหลังมีพื้นที่นอนได้เลย แล้วอันนี้คืออะไรพี่จ๋า
จริงๆอันเนี้ยมันคือ Bio Weapon Defense Mode ทำขึ้นมาเพื่อป้องกันอาวุธชีวภาพอะพวกฝุ่นไวรัส
อ๋อ แก๊สน้ำตา
เราขับรถไปที่ไหนเนี่ยมันจะเหมือนเราเพิ่งเปิดเครื่องกรองแล้วแบบมันกำลังทำงานอยู่อะ
ใช่เสียงดังมากแต่ว่าก็คืออากาศบริสุทธิ์นะคะสูดได้
เออ เพราะมันใช้ฟิลเตอร์เขาเรียกว่า HEPA filter เป็นฟิลเตอร์แบบเดียวกันในโรงพยาบาลเลย
คือรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมี Sentry Mode ที่เวลาเราไม่ได้อยู่บนรถเขาก็จะเหมือนมีกล้องวงจรปิดให้สมมติว่าเราจอดรถอยู่ในห้างใช่ไหม
อืม อืม
กลับมาแล้วแบบเฮ้ยรถโดนเฉี่ยว เรา
ดูได้
สามารถเปิดดูได้ใช่ว่าใครเฉี่ยวเราสามจุดแล้วก็ชัดเห็นหน้าแน่นอนไปตามตีได้นะคะใครมากรีดรถเรา
อืม ชัดจริง เห็นหมด
Toy Box ก็คือเป็นเหมือนแบบ
แอ
กิมมิกเล็กๆน้อยๆสนุกสนุกใช่อย่างพี่จ๋ามานั่งรถปุ๊บเราก็กดอันนี้เลย
สนุกสนาน
พี่จ๋าทำไรอ่ะตั้งค่าไว้แล้วพอเพื่อนมานั่งมันก็จะเป็นเสียงตดอันนี้
ใครตด
romance ก็คือสมมติเราไปดอยหนาวๆ
อ่าบรรยากาศ
เราก็เปิดปุ๊บหน้าจอเราก็จะเป็นเตาผิงแล้วก็อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นด้วยใช่ส่วนนี้ก็คือวาดรูป sketchpad ทั่วไปมาสอันนี้ก็คือเวลาที่
แอร์อุ่นด้วย อ่า น่ารัก
เราตั้งค่าเป็นมาเนี่ย map ของเราจะกลายเป็นอยู่ดาวอังคารอันนี้ก็จะเป็นทั่วไปนะคือเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงเปิดอะไรได้ตามปกติเลย
ครับ อืม อ๋อคืออัปเดตซอฟต์แวร์ในนี้ด้วยเลย
ใช่ คือรถของเราก็จะไม่เก่าเร็ว
อืม
ก่อนออกเดินทางเราเช็คแบตเตอรี่กันก่อนดีกว่าพี่จ๋า
อ่า มันสามารถเซตได้ด้วยว่าเฮ้ยเวลาที่เราอยากชาร์จแบตอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยากชาร์จ100อะเราอยากชาร์จแค่80เพื่อถนอมแบตเราได้ไหม
อ๋อ ใช่แบบมือถือเลยที่
อ่า อืมอืมอืม
ถ้าเกิดเราชาร์จ
ชาร์จเต็มตลอด
0 ถึง 100บ่อยๆอ่ะแบตมันก็เสื่อมได้
อืม
โอเค เตรียมตัว ออกเดินทาง
เดี๋ยวหัวเราะแบบนั้น
นี่เราก็มาอยู่บนทางด่วนแล้วค่ะ เดี๋ยวให้พี่จ๋าเป็นคนปรับโหมดให้ดีกว่า
ใช
เราสามารถ่ปรับโหมดไปขับไปได้
ใช่ ก็เข้ามาตรง driving นะคะก็เลือกได้เลยว่าแบบอยากเป็น comfort standard หรือว่า sport อย่างตอนเนี้ยเป็น standard อยู่ feel
Feeling เป็นไง ก็เรื่อยๆ <laughs> แต่ว่าไม่ได้นิ่มมากสปอร์ตก็จะรู้สึกได้ว่าแบบแรงขึ้นความหน่วงมันหายไปพวงมาลัยก็หนักขึ้นด้วย
เออก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่า อืม แรงปะใช่ปะ อะไร
Comfort ก็ slow ขึ้น แต่ว่าก็นิ่มขึ้นนะ
หน้าจอเนี่ยมันสามารถปรับโหมดของการเบรกได้
ปรับได้3โหมด
ใช่มี creep มี roll มี hold creep มันเหมือนกับว่าพอเราถอนคันเร่งปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันยังไหลอยู่นะ
คือถอนแล้วรถมันจะไหลอยู่นิดนึง
อืม
ส่วนโรเนี่ยคือถอนแล้วรถยังไหลต่อ คือรถยังสัญญาณทั่วไปเราถอนอะรถมันจะไหลแล้วเราต้องไปเอาขาไปเหยียบเบรก
แต่
แต่อันเนี้ยเราอ่ะไม่ต้องเหยียบเบรกรถมันก็จะหยุดให้ ส่วนโฮเนี่ยมันจะมีความประหยัดอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันเป็น
ก็คือ
regenerative braking
ใช่เหยียบเบรกแตะเบรกเนี่ยมันจะเอาพลังงานตัวนั้นอะกลับมาใช้ในการขับเคลื่อนรถยนต์ต่อ
ใช่ อันนี้คุ้มค่ามากสำหรับคนเมืองเพราะว่าเรารถติดใช่ไหมแล้วก็เบรกบ่อยๆปุ๊บ
รถในเมืองเนาะ เบรกบ่อยๆรถติด แตะเบรกแตะเบรก
พลังงานเราก็จะเพิ่มขึ้น แล้ว feeling เป็นไงบ้างพี่จ๋าคือแบบรู้สึกว่านิ่มไหม
ก็ไม่ได้ถึงกับแบบโอ้ยนิ่มมาก ก็ต้องยอมรับว่ามันจะมีรุ่นที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเหมือนรถครอบครัวนิ่มๆนุ่มๆอะไรเงี้ยแต่คันนี้ก็ไม่ได้นิ่มขนาดนั้นนะ
ใช่ คืออันนี้มันก็เป็น tier เริ่มต้นของเทสลาเนาะเราจะแบบไม่ได้คาดหวังว่ามันจะนิ่มที่สุดสมราคาแหละแล้วคันเร่งเขาก็แรงนะเดี๋ยวไว้รถโล่งแล้วเราจะไป0ถึง100กันนะคะตอนนี้เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าเทสลาเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าอัตราเร่งน้องๆซุปเปอร์คาร์
เอ้ยอยากลองอยากลอง
มาเดมาเดเสียงเป็นไงบ้างพี่จ๋าพี่จ๋าบอกว่าเงียบมากใช่ไหมพอขึ้นรถมาแล้วแบบเงียบจัง
ใช่ เงียบแบบ
เสียงเครื่องไม่มีเลย จะมีแค่เสียงลมเสียงล้อนิดๆค่อนข้างเงียบเลยแหละ
เออ ก็รู้ เออก็ไม่ได้แบบ อืม
ขับไปก็เริ่มง่วงแล้วเนี่ย <laughs> มาเดมาเดก็ชอบอีกอย่างคือพวงมาลัยเนี่ยมันค่อนข้างหนักซึ่งมันกำลังดี
ฮะ อยากลอง ใช่ไหม
รถยุโรปเนี่ยเราจะชอบเป็นพิเศษเพราะว่าพวงมาลัยมันหนักส่วนเกียร์อะไรก็จะอยู่ตรงข้างบนข้างๆนี้นะคะ
อ๋อ ฝั่งขวา
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาทดสอบอัตราเร่งกันนะคะ อาจจะไม่ได้0ถึง100นะเพราะว่าเราอยู่ทางด่วนแต่ว่าเดี๋ยวจะแบบเร่งแรง เพราะว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าแรงสุดได้ประมาณ 217 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่จ๋าปรับเป็นสปอร์ตให้หน่อยค่ะ
จัดไป โอ้ยสายซิ่งอะค่ะ
สายซิ่งไปเลยค่ะ
โอ้ตายแล้วค่ะตายแล้ว
เร็ววะ ไม่รู้สึกกระชากนะไม่รู้สึกกระชากคือแบบค่อยๆเร็วไปเลยอะเหมือนนั่งเครื่องบิน0ถึง100คันนี้อยู่ที่
เฮ้ยมันไม่รู้สึกไม่รู้สึก
5.6 วินาทีค่ะ ถ้าเป็นรุ่น performance ก็จะแรงกว่านี้ อันนี้เป็น standard range ก็จะเป็นรุ่นที่ราคาย่อมเยาแล้วก็คุ้มค่า นี่คือจะ 120 แล้ว แต่ว่ารู้สึก smooth รู้สึกว่าไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้น
อืม
อย่างที่บอกว่าพวงมาลัยมันแข็ง แล้วพอเป็นโหมดสปอร์ตยิ่งแข็งกว่าเดิม ก็เลยไม่โคลงเคลงพี่จ๋ามาลองขับไหม
อืมอืมขับเลย อยาก <laughs> อยากลองอยากลองอยากลอง
อยากลองว่า ว่าพี่จ๋าจะขับได้ smooth กว่าเราไหม ตอนนี้ก็เป็นพี่จ๋าขับแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ แอบแบบ
เงียบๆนิดนึง <laughs> มานี่ดีกว่าพี่จ๋าลองมา
ใช่มันแบบมันกังวลอ่ะ
challenge กันโดยการ autopilot
แล้ว challenge กับพี่ด้วยนะ
<laughs> ให้พี่จ๋าดูเราเพราะเราเคยแล้วไง
ได้ ได้เดี๋ยวลอง
เนี่ย คือหน้าจอมันอ่ะจะมีบอกหมดเลยพี่จ๋าว่ารถข้างๆพี่จ๋าเป็นรถเก๋ง
อืม
รถกระบะ รถบรรทุก
อ่า
รถมอไซค์อย่างเงี้ยมันเป็นรูปขึ้นมาเลย ก็จะมี set speed ได้ว่าเราอยาก speed limit เท่าไหร่ อันนี้เป็น current speed ก็คือตอนที่พี่จ๋ากดเท่าไหร่อ่ะมันจะ max เท่านั้น คือถ้ามีรถอยู่ข้างหน้ามันจะชะลอ แต่ว่ามันจะไม่มีการแซงเกิน 90 emergency braking ก็มีเผื่อว่าแบบจะชนจริงๆแล้วก็จะเบรกให้เลย
อืม
ถ้าพี่จ๋าพร้อมแล้วก็ลุยได้เลย
ไปค่ะ
<laughs> เตรียมตัวแล้ว
เออ อืม
<laughs> แต่คือเวลาที่เรา autopilot อะยังไงเราก็ต้องมีสติ
อืม เราต้องจับพวงมาลัยเด้อไม่ใช่แบบอ๋อ autopilot จับออยไม่ได้
ใช่ ไม่ใช่ว่าเราไม่ไว้ใจรถนะ แต่เราไว้ใจถนนไม่ได้จู่ๆเกิดเขาตีเส้นแล้วเขาหยุดตีไปเฉยๆ
เออ
หรือว่าถนนมันแบบมีอะไรมากั้น
อืมอืม
ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วตอนนี้แดดส่องหน้าเขาก็มีที่บังแดดแต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างเล็กนะแต่ไฟเขาสวยนะไฟละมุนละมุน
ได้ ก็จะมี ใจเราต้องสู้ใจนักซิ่งค่ะ
ใช่เรา บึ้นบึ้นบึ้น
เอาตอนเท่าไหร่
75 75นี่ขึ้นอย่างนี้เลย
นี่คือ เราล็อกแล้วนะ
ใช่
จริงปล่อยมือได้อันนี้คือไม่ได้เหยียบ pedal นะคะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
ก็คือ ประคองไว้แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนขับจริงๆ
คราวนี้หน้าจอมันจะขึ้นให้ดูเลยว่าแบบเฮ้ยเลนเนี่ยมันขึ้นเป็นสีฟ้านะ
ถ้าเกิดว่าเราขับทางไกลยาวๆอ่ะ
ใช่เหนื่อยมันเมื่อยนะเวลาเมื่อยขาต้องเหยียบแบบคันเร่งตลอดอะไรเงี้ย
แก้เหนื่อยได้ดีเลย
นะ
อันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ full self driving นะ ถ้าเกิด full self driving เนี่ยเราต้องซื้อเพิ่มติดตั้งเพิ่มก็ประมาณแสนหลักแสนอยู่เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดมี full self driving เนี่ยมันจะเหมาะกับต่างประเทศที่แบบเขามีการ summon รถมาให้เราเลย สมมติว่าเราอยู่หน้าบ้านเงี้ยแล้วเราจอดอยู่อีกฟากหนึ่งเราสามารถกดแล้วก็รถขับมาหาได้ หรือว่าเราเซตสถานที่ปุ๊บรถก็จะไปได้ชิวๆเจอกันอีกทีจบคลิปนะ
ข้างๆจะหลับแล้วนะคะตอน
เดี๋ยวปิดคลิปให้
ไปเลย
งั้นเราขับไปชาร์จแบตดีกระเป๋าพี่จ๋า
ได้เลยเจอกันจุดชาร์จครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาชาร์จไฟให้ดูเนาะ
ใช่ อันนี้กลับมาที่โชว์รูมนะ แต่ว่าจริงๆแล้วจุดชาร์จเนี่ยมันมีหลายจุดมาก ไม่ว่าจะเป็นที่ห้างหรือที่อะไร
ใช่ก็สามารถดูตามแอปได้เดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในนะว่าเดี๋ยวตอนนี้มาดูก่อนว่าจุดชาร์จตรงไหนเปิดอย่างนี้ได้เลย
เปิดเลยค่ะ นี่
เราก็ใช้แอปได้เลย
พี่จ๋าทำให้ดูดีกว่า อันนี้เป็นของ EA Anywhere นะ แต่จริงๆก็แบรนด์อะไรก็ได้หมดเนี่ยมีให้เลือกระยะเวลากับราคานะ
นี่
60 นาทีแค่ 50 บาทเอง
ดึงออกมาปึ๊บ
ดึงมาเลย
ไปฮะเราก็เสียบเข้าไปตาม type ของรูมัน
นี่เรียบร้อยนี่ค่ะ ก็เลือกเป็น 1 ชั่วโมง 50 บาท
นี่
ค่ะ
มันก็จะขึ้นนับเวลาถอยหลังมาเลยเมื่อกี้เราเลือก1 ชั่วโมงเนาะมันก็นับเวลาถอยหลังมา
ใช่ มาแล้วค่ะ ชาร์จเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะในแอปนะเขาก็จะบอกนะคะว่า1 ชั่วโมงที่เราชาร์จไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหลือกี่นาทีพอถ้าสมมติว่าชาร์จครบเสร็จปุ๊บเราต้องเอาที่ชาร์จออกภายใน15 นาทีค่ะหารไปหารมาเนี่ยก็คือตกกิโลละไม่ถึงบาทค่ะ
ใช่ ถูกมาก
แต่จริงๆมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับแล้วแต่ตู้ด้วยนะสมมติว่าถ้าเราไปตู้ที่เขาใหญ่
ใช่แต่ละตู้ราคาไม่เท่ากัน
หรือว่ามันเป็นกระแสไฟที่มันแบบชาร์จเร็วๆอย่างเงี้ยก็อาจจะแพงขึ้นราคาไม่เท่ากันค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็น Standard Range นะ เต็มแบตเนี่ยจะวิ่งได้ระยะทางประมาณ 455 กิโลค่ะ
อย่างกรุงเทพพัทยาไปกลับ300 โลเองแบบ
แต่อย่างออยเนี่ยส่วนตัวชอบมาก เพราะว่าออยเป็นคนขับในเมืองอยู่แล้ว การหาที่ชาร์จในกรุงเทพก็คือง่ายมาก
ง่าย
หรือว่าบางทีอ่ะเราชาร์จอยู่ที่บ้าน เราไม่ต้องพะวงเลยว่ารถเราน้ำมันจะหมด เพราะว่าเราชาร์จทุกคืนไง แล้วก็ด้วยความที่เราขับรถในเมืองเนาะ รถก็ติดบ่อย เราก็จะได้เบรก แล้วก็ได้ประหยัดพลังงานไปในตัวด้วยค่ะ ปีนี้รถยนต์ไฟฟ้ามาแรงมากค่ะพี่จ๋า ออยเห็นในอินเทอร์เน็ตนะ มีรถยนต์ไฟฟ้าเปิดใหม่ คนแชร์ คนไลค์ คนสั่งจองเยอะมาก
เป็นกระแสเลยอะรถไฟฟ้า
ใช่ แต่ออยรู้สึกว่าคนอ่ะอยากได้รถยนต์ไฟฟ้าแหละ แต่อยากได้ราคาเข้าถึงได้มากขึ้นซึ่งรุ่นนี้อ่ะก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเลย
อืม ใช่ เพราะมันคุ้มค่านะแต่ว่ามันไม่ได้แค่แบบสวยงามภาพลักษณ์ภายนอกอย่างเดียว แต่ว่ารถคันนี้สามารถเป็นได้ทั้งรถขับเองคนเดียวก็ได้ รถครอบครัวก็ได้ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ ในราคาที่
ฟังก์ชันเยอะด้วย
โอเคหน่อย
ราคาอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านบาทค่ะ
อ่า
ก็ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะแต่ว่าอยู่ในราคาที่เข้าถึงได้อยู่
อืม ใช่ ก็คือสำหรับรถไฟฟ้าเนาะถ้าสมมติว่าเราคิดจะลงทุนสำหรับการซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยแต่ว่าหลายๆคนมองระยะยาวแหละ ว่าอ่ะเราจะลงทุนกับเทคโนโลยีแบบใหม่ๆ
ใช่
แล้วลงทุนไป 3 ล้าน ถ้ามันคุ้มก็ work เลยค่ะ ใครที่สนใจ Model Y อย่างจ๋าเองกำลังมองหารถใหม่อยู่ Model Y ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ และถ้าใครอยากจะลองเหมือนกันก็สามารถมาลองรถได้ที่โชว์รูมสไปเดอร์ค่ะ มีรถอื่นๆให้เลือกอีกเยอะเลย
ขอบคุณสไปเดอร์ที่ให้รถเรามาลอง test ด้วยนะคะ ออยเชื่อว่า Model Y เนี่ยจะต้องเข้าถึงคนหมู่มากได้มากขึ้นเยอะแน่นอน วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ใช่
ขอให้ทุกคนมีความสุข
แล้วสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ